นี่สิมา มาพี่วันพี่วันมาเนี่ย เอาพี่วัน นี่นี่มันต้องชี้อย่างนี้ลูก ผลไม้ อันนี้หนึ่งสองสามนี่เก็บไว้ก่อน A B C หนึ่งสองสามสัตว์ animal นี่เก็บไว้ก่อน vegetable เอออ่ะกอไก่ เอาวางไว้อย่างนี้ลูก หนูหันมาเอาวางไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สอน เดี๋ยวแม่สอน อันนี้อะไรเอ่ย อันไหนกอไก่ อันนี้กอไก่ใช่ไหมอันไหนกอไก่ครับ ชี้ดิอันไหนกอไก่ กอไก่อันไหน ชี้ อ๋อ นี่ อันไหนขอไข่ ขอไข่ไหนครับ อ๋อ อืม อันไหนขอขวด ขอขวด ขอขวด ขอขวด
กอไก่
ขอขวด อืม คอควาย จับจับพี่ตังจับด้านโน้นคอควายนี่ อืม นี่คอควาย อืม อันนี้อะไรอีก อันไหนขอไข่ชี้ โอเค อุ้ยพี่ตังเก่งจังเลยอ่ะ ขอไข่ เอาปากกานี้ทำไมชี้ไม่ได้เลยตัง
อืม กอไก่
อันไหนกอไก่ ขอไข่ อืม อันไหนขอขวด ขอขวดอันไหนลูก ขอขวดอันไหนครับ ขอขวดอันนี้ครับ อืมถ้าถูก อันไหนคอควายครับ
จับ
คอควายไหนครับ คอควาย อันนั้นจอจาน คอควายอยู่ตรงไหนลูก คอควายอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่สิคอควาย อืม อืม อันไหนคอคน คอคนอยู่ตรงไหนเอ่ย จับไว้นะ คอคน นี่ ถ้าถูกมันจะดังปิ้ง คอละครังอันไหนครับ
เร็ว
นี่คอละครัง โอเค ถูกต้อง งองูอยู่ตรงไหนเอ่ยครับ อืมงองู จอจานหรืององู นี่ อันไหนจอจานครับ จอจานใช้ดี พี่ตังชี้ดิจอจานใช้ดีอันไหนไม่ใช่นั่นงองูลูกจอจานอันไหนตรงเนี้ย อ๋อจอจานใช้ดี นี่ เก่งจังตบมือให้หน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อย อืมมาแล้วอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้คอคน อืม คอละคังอันไหนอืม อืม ทอท่านฐานอยู่ตรงไหนเอ่ยลูก งองู งองูตรงไหนครับ
ลูกก็ได้
นี่ไง นี่
นี่
จอจานอยู่ตรงไหนเอ่ยลูก ตรงนี้ วิว
นี่
ชอชิงอยู่ตรงไหนครับนี่ชอชิง นี่
นี่
ชอช้างอยู่ตรงไหนเอ่ย อืม ชอโซ่ชี้ดิชอโซ่อยู่ตรงไหนครับ
ลูกก็ได้อ่ะ
อืมชอโซ่ล่ามทีอะครับอยู่ตรงไหนชี้ให้แม่ดูหน่อยสิ โหยหนูต้องมองขนาดนั้นเลยเหรอสายตาหนูสั้นเหรอลูก อันไหนชี้ดิอันไหนชอชิงชอช้างชอโซ่ชอกระเชอ อันไหนชอช้างชี้หน่อย อืมชอช้าง อืมชอช้าง อืม ซอโซ่อยู่ตรงไหนครับ ซอโซ่ล่ามทีชี้หน่อย ซอโซ่ไม่ใช่ชอช้างซอโซ่ล่ามทีชอช้างวิ่งหนี อันนี้สิลูก
น้อง
ครับ อืม มันไม่ค่อยอันนี้อะไรเอ่ย วัดอิสิต
กไก่
กอไก่ อันนี้ล่ะพี่ตัง พี่ตังนี้ล่ะครับอันนี้อะไรเอ่ย นี่ตัวอะไร ตัวอะไรครับหมีแบร์ อุ้ยอันนี้มีอันนี้ด้วยนี่อะไรเอ่ย Animal
ก็เอ๋ยคอไก่
ครับ อันนี้อะไรเอ่ยพี่ตังพี่ตังนี่อะไรครับโอ้โหดูพี่ตังดิ พี่ตังพี่ตังดูนี่อันนี้อะไรเอ่ย พี่ตังอันนี้อะไรครับ
ก็เอ๋ยกอไก่
ครับ ขอไข่ ขอไข่อะไรลูก ขอไข่อะไรลูก ขอไข่ในเล้า เราเก็บก่อนเรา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 เรียนสัตว์ดีกว่า มาเราเรียนสัตว์ดีกว่าลูก
กอไก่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 
ลูกเราเรียนสัตว์ดีกว่าอันนี้อะไรเอ่ย
กอเอ๋ยกอไก่
มา พี่ตังอันนี้เราเรียนสัตว์ดีกว่าลูก เนี่ยอันนี้อะไร dogs หมา C cat แมว R R อะไรลูก เนี่ยเนี่ยอันนี้พอก่อน เก็บไว้ก่อนเราเราเรียนสัตว์ดีกว่านี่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 เคยเห็นดูไหมนี่ อันนี้อะไรเอ่ย
กอไก่
เอาหนูจะเอากอไก่เนี่ยเหรอ เนี่ยอันนี้อะไรนะพี่ตังดูนี่ D dog
อู อะ
สุนัขอ่ะ C cat ไม่เอานะเดี๋ยวมันก็นี้พังหมดก่อนพี่จะได้นี่หรอกลูก เปิดดีๆเปิดดีๆลูกไม่เอาเปิดดีๆครับ ผมเปิดดีๆลูก อุ้ยมีแตงโมด้วย
โอเค
อุ้ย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 เบาๆหน่อยครับพี่ลูกอันไหนแตงโมชี้ดิ โอ้นี่แตงโมเหรอลูกอันไหนกล้วย กล้วยอันไหนกล้วย กล้วยโอ้ banana อันไหนแตงโม watermelon โอ้เก่งอันไหนส้ม โอ้ orange เก่งสตรอเบอรี่อันไหนครับสตรอเบอรี่สีแดงสตรอเบอรี่สีแดงอันนี้ครับสตรอเบอรี่ องุ่นอันไหนครับองุ่นสีม่วงที่ป้าต่อยมาให้ลูกกินบ่อยๆครับผม แอปเปิลอันไหนแอปเปิลแอปเปิล นี่นี่นี่อันไหนสีแดง อันนี้นี่สีอะไร นี่สีเหลืองนี่สีแดง นี่สี เอาพี่ตัง พี่ตังครับพี่ตังกำลังวุ่นเวอร์กับ อย่าง เพราะไม่เคยเห็น ใช่ไหมลูก อุ้ยมีอันนี้ด้วย
No.